สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้คุณยายมาอัปเดตบอนสีของคุณยาย แล้วคุณยายมีชุดมาแบ่งปันราคาเบาๆสุดคุ้มอีกแล้วนะคะ ท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยาย คุณยายส่งวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวมาดู บอนสีไซส์แม่พันธุ์ของคุณยายก่อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก คุณยายยังไม่ได้รดน้ำให้น้องเลยนี่ หิริพูนชัย สองฝั่งโขง แล้วนี่ก็บอนของคุณยาย ต้นนี้นะเมืองนนท์แผงคุณยายผ่าหัวน้องไปละ ดูใบใหม่น้องออกมาฮาร์ปเหลืองด่างเหลืองสวยมาก นี่นะคะ แล้วนี่ก็บอนสีของคุณยาย ตอนนี้บอนสีของคุณยายล้นไปหมดละ คุณยายเลยทำคลิปแบ่งปันบ่อยหน่อย <laughs> ไม่งั้นคุณยายเลี้ยงไม่ไหวเยอะ เยอะมากดู นี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ คุณยายส่งวันเสาร์นะคะ วันนี้คุณยายมีมาแบ่งปันอีกสี่ชุดนะคะ ราคาเบาๆสุดคุ้มรวมส่ง ส่งแพ็คใส่ตะกร้าไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่งอีกสี่ชุด ราคาเบาๆรวมส่ง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดแรกนะคะ ชุดที่หนึ่งไก่แก้วสวรรค์นะคะนี่ ไก่แก้วสวรรค์น้องมีสามใบแล้ว โตไปน้องจะสวยมาก แล้วก็นพเก้าด่าง นพเก้าป้ายมาแล้วนะคะ มีสี่ใบ แล้วก็ณเมืองนนท์ด่าง แล้วก็ธาตุบางแก้วหน้าชมพูสวยๆน่ารักมาก ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดด่างขาว แล้วก็พรเจ้าสัวด่างแดง มณีล้อมเพชรแผ มณีล้อมเพชรแผง ลุ้นนะคะ ตัวนี้ลุ้น แล้วก็เจ้าจักรพรรดิด่าง น้องกัดชมพูมาแล้วนะคะ ชุดที่สาม เมืองเกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็รักเอ่ย รักเอ่ยด่างมาแล้วนะคะ แล้วก็มณีล้อมเพชร น้องสกิดด่างมาแล้วนะคะเนี่ย น้องป้ายมาหน่อยๆละ แล้วก็ศิลานักปราชญ์นะคะ ชุดที่สาม ชุดที่สี่นางรากสดนะคะเนี่ย น้องป้ายมาหน่อยๆแล้วนะ เนี่ย ใบใหม่ นางรากสด เพชรเจ็ดสีด่างนะคะ เห็นน้องใบเขียวแบบเนี้ย โตไปน้องจะสวยมาก น้องจะด่างและน้องจะกัดสี แล้วก็พรเจ้าสัวหน้าแดงนะคะ แล้วก็เจ้าจักรพรรดิด่าง นี่นะคะ ชุดที่สี่ ชุดที่สี่ ชุดที่สาม ชุดที่สอง ชุดที่หนึ่ง สนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ คุณยายส่งวันเสาร์พรุ่งนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายวันนี้เลยนะคะ คุณยายจะได้เตรียมแพ็คน้องใส่ตะกร้า แพ็คอย่างดี วี ไอ พี ทุกต้น ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะ สนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายเลยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดนิ้วโป้งให้คุณยายด้วยนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือน แล้วจะได้มีการมองเห็นการขายของคุณยายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ